สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะดิฉันก็อยู่ที่ล้านนาเทวาลัยนะคะ ซึ่งเป็นตำหนักเทพนะคะ อยู่ที่สารภีนะคะ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ และที่ตำหนักล้านนาเทวาลัยแห่งนี้นะคะ ก็เป็นที่พำนักนะคะของ คุณ แม่อีทนะคะ ทมยันตี หรือว่าคุณหญิงวิมลสิริไพบูลย์นะคะ ซึ่งดิฉันก็ได้มากราบอัฐิของท่านค่ะ และก็ได้มากราบไหว้องค์เทพ พุทธะและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ ที่นี่ค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะว่าที่นี่มีความงดงามอย่างไรนะคะ ค่ะ และนี่นะคะก็คือ เหล่าทวยเทพและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ ที่สถิตอยู่ที่ล้านนาเทวาลัยนะคะ คุณแม่อีทนะคะ ทมยันตี หรือว่าคุณหญิงวิมลสิริไพบูลย์นะคะ ท่านก็ได้พำนักอยู่ที่นี่ในตอนที่มีชีวิตอยู่ และจนกระทั่ง ท่าน สิ้นไปนะคะ นี่นะคะ รอบๆบริเวณนี้นะคะ ก็จะสวยงามมากเลยค่ะ ค่ะ ก็ได้ถ่ายให้เห็นแล้วนะคะว่าที่นี่นั้นงดงามอย่างไรนะคะ สำหรับตัวดิฉันเองนะคะ ได้เคยมาพบปะ เยี่ยมเยียนนะคะ คุณแม่อีท ทมยันตีณที่แห่งนี้นะคะ และก็เคยได้รับการอบรมสั่งสอนจากท่านนะคะ ในเรื่องงานเขียนงานประพันธ์ เพื่อให้ ตัวดิฉันเองนะคะ สามารถเข้าใจอะไรได้ดีขึ้นนะคะ คุณแม่อีทนะคะ ก็ยังกรุณาเป็นผู้ตั้งชื่อนวนิยายให้ดิฉันที่ได้เข้ารอบ ชื่อว่าเรื่องปริศนาบรรณกร ก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่เรื่อง ปริศนาบรรณกรนะคะ เมื่อส่งประกวด รางวัลชมนาทบุ๊คไพรส์นะคะ ก็ได้เข้ารอบเป็นหนึ่งในแปดค่ะ ค่ะนี่นะคะ คือมุมกว้างค่ะ ของล้านนาเทวาลัยแห่งนี้นะคะ ซึ่งผู้คนที่นับถือศรัทธา คุณแม่อีท ทมยันตีนะคะ ก็จะมา พบท่านที่นี่นะคะ ในช่วงที่ท่านมีชีวิตอยู่ นี่คือบริเวณโดยรอบๆทั่วไปค่ะ เรือนหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นเรือนที่ คุณแม่อีททมยันตีนะคะ เคยพัก นอนอยู่ที่นี่นะคะ และท่านก็ เสียชีวิตที่เรือนหลังนี้นะคะ และนี่นะคะก็คืออีกจุดหนึ่งค่ะ ที่ ถือว่าเป็นจุดกลาง แห่งล้านนาเทวาลัยเลยนะคะ ค่ะ และนี่นะคะก็คือ สถานที่นะคะที่จัดไว้ให้ลงนามนะคะ ที่จะมากล่าวคำไว้อาลัยต่อ คุณแม่อีททมยันตีนะคะ และคลิปนี้นะคะ คลิปที่พาชมล้านนาเทวาลัยนะคะ ก็ขอจบลงตรงที่นี่นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ